ป้าดด้วย
หืม
ดำมายังนี่คือขาวเถอะเนี่ยมายามใดก็ขาวยามนั่น
โอ้ย ไอ้นี่สวัสดีจ้า
ป้าดทั้งขาวทั้งเนียน
พี่น้องค่ะหน้าค่ะกลับมายามไหนเพิ่นกระทวงว่าเป็นหยังคือขาวขึ้นค่ะแท้ย้อนว่าเซ็ตหัวเสืออีนุยเลยนี่ย้อนว่าเซ็ตนี่ล่ะตะกี้ไปอยู่กรุงเทพน้ำหนาเด้อผิวซ้ำกันเลยเมื่อตอนนี้ เมื่อก่อนนุ้ยเคยไปอยู่กรุงเทพกับน้านะคะทำงานอยู่กรุงเทพกับน้าแล้วผิวซ้ำกันเลยตะกี้แลก็หนาอีกจักหน่อยนึงนะคะ แล้วเบื้องตอนนี้เบื้องผิว แบบว่าขาวแห้งอีหลีบอกแล้วว่าเซ็ตหัวเชื้ออีนุ้ยนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจใหม่ขาวไวคูณสองเท่านะคะเจ็ดวันไม่ขาวมาเอาเงินคืนเลย ตัวนี้เจ็ดมือว่าขาวนะพี่น้องคอยกาการันตีกาทาตัวนี้เลยว่า มาเอาเงินคืนกับอีนุ้ยเลย ใครที่ผิวบาง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วผิวจะเป็นผื่นเป็นตอเป็นผดนะคะ ตัวนี้เฮ็ดงานตากแดดกระสาบาใส่ได้นะเฮ็ดงานตากแดดสิตากลมก็ใส่ได้บ่ต้องย่านเลย เพราะตัวนี้ทำออกมาสำหรับสภาพผิวไทยอย่างเราบ้านเฮาฮอนๆเหงื่อออกกันว่าขี่ไหลไข่ย่อยจิ
เขาตากแดดเขาตากแดดได้ปกติเลยบ่
ตากแดดใส่ได้ปกติเลยบ่ต้องย่านว่าสิใส่บ่ได้และตัวนี้นะคะ ไม่มีสารอันตราย มีเลขที่จดแจ้งด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้ที่รักน้องอ่อนโยนมากๆ ถึงบอกว่าใช้ได้จริง ๆ ใช้ไม่ได้แค่คนท้องเท่านั้นนะคะ ตัวนี้พี่น้องคะเฮ็ดสารสกัดออกมาคูณสองเลย เมื่อก่อนบอกแล้วว่าไม่ได้ขาวขนาดนี้ วันนี้เราจะมาตามหาคนพร้อมรีวิวนะคะ จะบอกว่าบ้านนุ้ยน้องไม่มีใครขาวเลยบ้านไม่มีคนขาวจักคนบอก บ่มีคนขาวจักคนก็ยังว่าขาวลืมกับพันพี่น้องมือนี่ผู้ใดอยากได้โปรรีวิวขาวลืมกับพันนี่พี่น้องพี่น้องค่ะรีบกดเลยนะคะ คนที่ไหนที่ใช้มาแล้วไม่ขาว ใช้แต่น้อยไม่เคยเห็นผลดื้อครีม แพ้ครีมติดสาร หรือว่าจะกินจะทาก็ไม่เห็นผลวันนี้ต้องเจอเซ็ตหัวเชื้ออีนุ้ยค่ะ ขอโปรรีวิว หนึ่งร้อย คนนะคะ วันนี้หมดเขตเที่ยงคืนนี้นะคะ ส่งฟรีปลายทาง ผู้ใดยังไม่เคยลองฝ่าวกดเอาท่านกับท่านบ่ท่านกับมือนะคะร้อยคนเท่านั้น